พี่น้องครับ พี่น้องเคยเมื่อยแล้วบ่อยากเฮ็ดฮอดแนวกินบ่พี่น้อง ขี้คร้านแรงนะครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล ครับ กับการใช้ชีวิตในต่างแดนพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศหลังเลิกงานก็สิเลิกงานพี่น้อง เมื่อยลอยล้าครับผมพี่น้องมันร้อนโพดนะครับผมก็เลยว่ามื้อนี้เฮ็ดเมนูง่ายๆน่ะพี่น้องก็เลยว่าสิต้มโจ๊กกินครับก็โจ๊กหมูเอามาแต่บ้านพู้นล่ะนะครับผมพี่น้องแต่เป็นปีละพู้นแหล้วครับผมเวฟไส้กรอกทั้งหิวข้าวนะครับผมพี่น้องต้มโจ๊กใส่ไส้กรอกแล้วก็ใส่ขิงใส่ผักหลายๆเผ็ดแซ่บๆนะพี่น้อง คิดอยากซดน้ำร้อนๆจั่งซี้แหมครับผม มาม่าก็เบื่อกินดู๋หลายก็บ่อยากนะครับพี่น้องบ่เฮ็ดเฮ็ดแนวกินก็เลย <laughs> ใส่ขิงหอมๆนี่ครับผมขิงนี่ก็แช่ช่องฟรีซนะพี่น้องบ่แม่นขิงแช่แข็งไว้นะครับผมบ่ซั้นก็มันเน่ากินบ่ทันนะครับผม บรรยากาศนี่ล่ะพี่น้อง มื้อใดมันเมื่อยมันล้าก็คร้านเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะกินง่ายๆไปซี้ล่ะครับผม ยามมื้อสายพักเที่ยงก็เวฟไส้กรอกกินเอาซี้ล่ะพี่น้องคร้านเฮ็ดแหมบางมื้อมันก็เมื่อยเนาะมันก็อยากหลับอยากนอนนั่นล่ะพี่น้องบ่แม่นอิหยังดอกนะครับผม สุกสับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาขิงใส่หอมใส่บักพริกใส่เผ็ดๆจักหน่อยนัวๆนะครับผมพี่น้องเวลาลีลาในการเฮ็ดแนวกินเพิ่นนะครับผมแซ่บอยู่เดะล่ะครับผมพี่น้องซดเข้าไปร้อนๆนี่ครับผมป๊าดว่ามีแรงยาวๆครับผมพี่น้องส่วงวะส่วงวะเลยล่ะครับผมซดร้อนๆเนาะหลังเลิกงานมาพี่น้องได้กินอิหยังร้อนๆนัวๆเนาะโอ๊ยมีแรงมีเหื่อส่งมีเหื่อมีแรงขึ้นมาโลดล่ะครับผมจั่งซี้ล่ะพี่น้องอยู่ผู้เดียวครับอยู่ง่ายๆกินง่ายๆครับผมแล้วก็กินข้าวแหน่เฮ็ดไปว่าโอ๊ยคิดฮอด
ฮัลโหล
ฮัลโหล
บ้านโทรหาแม่ก่อนนะซั้นดอกครับ
เป็นยัง
อะไร เอาเจียว
กินข้าวแล้ววะ
ย่างอบปลาไว้ตาตกกันนะ
นี่ล่ะครับผมบรรยากาศคุยกับแม่นะครับผมพี่น้อง
เรื่องกินแรง
อบปลา
ฝนตกวะแม่
บ่
อืม มา
ฝนตกบ่อยพุ่นนะ
บัวมากินข้าว
กินกันยัง
ต้มโจ๊ก
กินข้าวโจ๊ก
เออในส่วนน้ำมันห้อนเว้ย
นี่แหละเมาเหล้านี่เนี่ยน้องนะ
บ่หลา
เมาเหล้า
โอ้ยมาแต่มันมองแต่เรา
เออ
กินฮอดมันบ่
โอ้ยอย่าไปหา
กินฮอดดีวะ
กินฮอดแล้วลูกก็ทักกินฮอดลูกที่ไปกินฮอดกัน
อืม
ซี้ล่ะครับผมหลังจากเลิกงานก็สิโทร